ยิง
เฮ้ยแม่มึงไงหงายหลังเลยกู เฮ้ยถือเสนอเบิ่งก่อน สวมขี่มุนไอ้ปุ้ย แม่นเติบได้กู
มึงจะยุ่งนะ ไปใส่นัดต่อไปเขาแล้วเขา ผิดครับเอาละบ่ต้องยากบ่ต้องยากเอาละไปทางด้านขวามือขวามือ ใส่ลูกไหมเตรียมพร้อมยิง ยิงได้
เฮ้ย มันคือตกปุกแนวนั้น โอ้ยเว้ยเนาะเฮ้ยบ่ฮู้นำแล้วกูก็ได้
เอาละไปเบิ่งดูมันเป็นอย่างนี้คือเป็นแบบนี้ลงมาเอาละลงมาลงมา มาแม่ ไปตรวจสอบเบิ่งดูเป็นยังไง ไปเบิ่งดูเป็นยังไง
มึงไปเบิ่งดูเป็นจังไดมึงไปเอ้ามีแต่กูผู้เดียวโอ้ยเมียมึงเอ้ย โอ้โหอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเฮ็ดกันเด้อหมอเนี่ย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 หาหมุนน้ำกันเด้อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าหมุนน้ำกู อยู่ซื่อๆเนี่ยเนี่ยโอ้ยแตกซะเนาะโอ้ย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 ตุ่มตุ่มโอ้ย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  เอาเอาเอากูไปทางใดก็ไปน้ำให้นี่ ค่อยๆย่อง ว้าย เฮ้ยแม่นแล้วเด้อแม่นแล้ว
ไม่หยังไม่หยัง
มันที่แตกแล้ว
หลบเร็วๆเข่าแล้ว